เอาหนู
ผม
อ้าว
พาอาจารย์มาขายน้ำปลาร้า
อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์
ยิ่งลุยไหมนี่
อาจารย์ยิ่งลุย
ยิ่งลุยใช่ไหมครับนี่
เชิญมาชิมให้หน่อยต้มไก่บ้านเนี่ยอร่อยหรือเปล่าที่แจ็คกี้เขาทำเนี่ย
อันนี้คือเป็นอาจารย์ที่โอ้ลิ้นนี่คือไม่ธรรมดา
ทำไมครับ
อาหารที่ขายเป็นแพงแล้วออกเป็นแบรนด์ขายทั่วโลกเนี่ยคืออาจารย์คนนี้
โอ้โห
คนนี้ก่อน
ใช่ครับใส่ผงชูรส
ใครเอามา
มือเย็นนะมือเย็นนะอาจารย์เริ่มมือเย็นเย็น
อันนี้คือ
อันนี้ท่องไป
อาจารย์ยิ่งลุย
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ยิ่งลุย
อาจารย์ยิ่งลุยเนี่ย
อาจารย์ยิ่งลุย
ครับอาจารย์ยิ่งลุยครับคือ
อาจารย์ยิ่งลุยทักทายดิ
คือเรื่องกินนี่ไม่ธรรมดาเขาจะพกของกินตลอดเลยนี่
อาจารย์อะไร
มีมาแจกค่ะมีมาแจกค่ะ
แจกนี่
ได้ดีนะ
อาจารย์กินก่อนครับ
ขนมโดสะนะฮะ
โดสะนะครับ
โดสะนะฮะโดสะนะฮะ
โดโซโดโซ
โดสะโดสะ
อาจารย์วันนี้
โฆษณาให้เขานิดนึงโดโซอย่าลืมนะเข้าบ้านสิงห์ด้วยนะโดโซนะโดโซนะครับ อย่าลืมให้บ้านสิงห์สักหนึ่งโฆษณาแล้วกันนะครับโดโซนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ยิ่งลุยเขาจะใส่เขาแต่งตัวโอเคกว่านี้นะ เขาจะแต่งตัวเขาจะต้องเอาเข้าทำไหนด้วยเพราะวันนี้เขารีบไง
ทำได้หรอ
เรียกมาเป็นตัวเป็นทีด้วยกันครับเอา
นี่ครับ
กว่ากับถังแกงคนละแยกบอกเลย
นี่ครับเองที่เห็นว่าเขามีพุงอย่างเงี้ย
จริงเขามีไหม
มีก็มีแหละครับ ทุกคนอย่าไปคิดนะครับว่าเขากินของที่ไม่มีประโยชน์แล้วทำให้พุงใหญ่ขนาดนี้คือเขาเดินสายชิมทั่วโลก
โอ้ นี่แสดงว่าคนที่ลิ้นนี่ใช้งานดีมาก
ใช่ครับที่ชอบใช่ครับ โดยเฉพาะเลีย
เลียอะไร
เลียอาหารเนี่ยเลียอาหารคือรสชาตินี่คือถ้าร้านไหนที่เขาบอกว่าอร่อยคือส่งออกทั่วประเทศเลย
ถึงว่าป้าดาติดใจไม่ยอมหายเลย เลียเก่งนี่เอง
วันนี้ทำเมนูอะไรครับพี่สิงห์
วันนี้เขาทำไปแล้ว
มีหลากหลายเมนูครับ
ตอนนี้เหลือต้มไก่แล้วก็ยังเหลือส้มตำเหลืออีก 2-3 เมนูเลย
ถ้าต้มตำแล้วไม่อยากให้เราตำเลย
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้ ชื่ออะไรนะลุยอะไรนะ
ยิ่งลุย
ยิ่งลุยชิม
เดี๋ยว
ต้มไก่บ้านนิดนึง
ก่อนที่จะไปชิมต้มไก่บ้านคือ ที่ผมนำมาวันนี้ พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ของปลาร้าไงพี่ผมอยากจะให้อาจารย์ยิ่งลุยเขามาชิมปลาร้าก่อน
อ๋อ ได้
นี่ไง
นั่นแหละ
ผมคืออยากให้แกชิมปลาร้าก่อน
มันไม่ยากมันไม่ยากมันไม่ยาก
เอาที่ใส่ฝาพี่
เอาละ
เอาขยับเข้ามาขยับเข้ามา
เอาละ เต็ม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 
เอาละมึงต้องทำหน้าอร่อย
อยากรู้ว่า
ไม่อร่อยพี่ไม่จ่ายเงินเดือนเลยเนี่ย
ครับ ผมจะบอกให้ว่าถ้าปลาร้าอร่อย ถ้าอาจารย์ยิ่งลุยแกตอบว่าอร่อย ปลาร้าเนี่ยจะส่งออกทั่วประเทศ จะส่งออกทั่วประเทศนอกทั่วโลกเลย แต่ถ้าไม่อร่อยเท่านั้นแหละผมจะบอกเลยถ้าไม่อร่อยปั๊บ
เงินเดือนไม่ตรง
ต้มไก่ใหม่
เงินเดือนเดือนนี้น่าจะไม่ได้
ทั้งปีเลยมั้ง
อาจารย์ยิ่งลุยครับให้เกียรติชิมปลาร้าของพวกผมนะครับ
ทำสีหน้าดีๆด้วยพี่
ยิ้มตลอด
ยิ้มอ่ะ
<laughs>
เอามาเดี๋ยว อย่าเป่านะ
เอ้ยอย่าทำทางเฮียเลยล่ะ
ทำสีหน้าให้มันเต็มใจนิดนึง
ไม่
สั่น
เอาเร็ว
แล้วก็ลดตามเงินเดือนละ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะดื่มผมถามก่อนว่าเคยกินมาก่อนไหม
เคยครับ
โอเคอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ลองดูอีกสักครั้ง
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะนัวนัวค่ะ
นี่เว้ย
ก่อนที่จะชิมอาจารย์
จะเปลี่ยนของวัว
อาจารย์ที่ลุยเขาจะชอบใส่อย่างนี้ เวลาจะชิมมันจะมีเสน่ห์ของเขานะ
ใส่เข้าไป
ชอบใช้ลิ้น
ใกล้
ในการชิมอาหาร
บ้าเลยไหม
แล้วก็จะซดเสียงดังตลอดอาจารย์
เอาวางไว้ก่อนเนี่ย
อาจารย์ที่ลุยจะชอบซดเสียงดังตลอด
ปาดลิ้นมาจากเลยเนาะปาดท่านทีเนี้ยเลยเนาะ
กูละลุนน้ำ
นี่เห็นไหมการรับประทาน การหลับตาของเขานี่คืออร่อยไงมันกุ้มกิ่มทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
โอเคไหมครับ
น้องเขารอน้ำอยู่ค่ะแต่ว่าคุณเล็กไม่เอาให้เขาเลย
เป็นไงคะอาจารย์
นัวนัวค่ะ
อ๋อนัว
ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของ
สมราคาสมคุณภาพ
สมราคาค่ะ
คุณนุ๊ก present ต่อเลยคนนี้เขามีอะไรเด็ดไหมอะไรยังไงวันนี้
นี่อย่างที่นุ๊กบอกตั้งแต่แรกอย่างที่นุ๊กเปรยมาตั้งแต่แรกคือ ถ้าอาจารย์คนนี้ได้ชิม อันนี้คือ
ต้มไก่บ้านครับต้มไก่บ้านครับ
ถ้าเขาได้ชิมต้มไก่บ้านแล้วเขาได้บอกว่าต้มไก่บ้านอันนี้อร่อยเนี่ยต้มไก่บ้านเราจะส่งทั่วประเทศ
เดี๋ยว เขาอะไร
จะเอาชิมต้องชิมแล้ว
ต้มไก่กึ่งสำเร็จรูป
ต้มไก่กึ่งสำเร็จรูป ทางสิงห์มิวสิกเราสามารถเอาแช่แข็งไว้ก่อน
อบแห้งอบแห้ง
แช่แข็งไว้ปั๊บผ่านไปอีก3 วัน
ยังไงครับ
ปูด
นี่มันสาระยัง
ขอกล้อง
อันนี้สามารถชิมได้หรือยังครับเดี๋ยวให้อาจารย์ผมชิม
อาจารย์ยิ่งลุยมา
อาจารย์ยิ่งลุยไปครับ อาจารย์
เอา
เก็บโดโซก่อนครับอาจารย์
เก็บโดโซก่อนเอาตัวขวดน้ำปลาร้ามาถืออาจารย์
เอาแบบมารยาทก่อนนะคอมเมนต์นะ
อันโลโก้ออก หันออกหันออก
น้ำปลาร้านะคะใส่อะไรก็อร่อยนะคะ
ไม่
อันนี้ มันเป็น
เอางวงเชียร์
นะคะ เดี๋ยว เดียนจะชิมนะคะ
ก็ได้เดียนแต่ว่า
ชิมแล้ว ชิมแล้ว
มันคือ
โอ้กินได้หลายพัน
ตักแล้วนะ
คือ
ลวกให้เป่า
บางครั้งต้องเตือนอาจารย์ครับเพราะว่าอาจารย์แกจะเป็นคนที่หูหนวกนิดนึง
มีวิธีการเตือนยังไงครับ เดี๋ยวนะ ทางไลฟ์สดอาจจะได้ไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่อ่ะอีกครั้งหนึ่งขอต้องมันต่อ
อย่าพูดเลย
ชิมนะคะ
คือเรา
ชิมนะคะ
อยู่กับอาจารย์มาโดยตลอด
เอาเลย
เราจะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเราจะรู้อะไรหลายๆอย่างนี่สดสดเห็นไหม
เสียงสด
เอาพี่แจ็คกี้
โอ้ไหน
เสียงสดอย่างนี้ พี่ว่าช้อนเดียวไม่พอแล้วล่ะ
ครับ
ต้องมีอีกสักหนึ่งช้อนเพื่อความแน่ใจ
อีกช้อนค่ะ
นี่
อีกช้อนค่ะ
ข้าวสวยหน่อยข้าวสวยหน่อยข้าวสวย
เต็ม
เต็มทับพี่เลยครับพี่น้องสุดยอดที่ดีครับ
แซ่บดิแซ่บดิ
อาจารย์ยิ่งลุย
อาจารย์ยิงลุยครับ
สูตรซ่าสูตรซ่า
เฮ้ยกินอะไร
เอาเสียงเอาเสียงเอาไม้มาใกล้ๆ
ไม่ชิมเลยนะเอาอีเลยนะ
เบาเนี่ยเอาแบบให้แบบ
เอ็กซ์เชียนลังไหม
เป็นไงครับ
ขึ้นจมูกนะระวังนะระวังสำลักนะ
แล้วอาจารย์เขาจะชอบเวลาเขาซดอย่างเงี้ยปั๊บเขาจะชอบให้ตกนะ
ไหนไหนไหนฟังเสียงให้ชัดฟังเสียงให้ชัด สมัครซะเนาะ
โอเค
อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อันนี้ตามมารยาทนิดนึงอร่อย
อร่อย
สดแบบเสียงบังไฟลานไหนฟังนะครับ
แบบไฟ
แบบบั้งไฟล้าง เอาชดแบบ
ต้องบอกก่อนนะคะเมื่อกี้มันลวกปากค่ะ
เอาซดแบบเอาซดแบบที่เรียนมาค่ะอาจารย์
แบบที่เรียนมา
ขึ้นจมูกขึ้นหัวเลย
โอเคค่ะ ดูนะคะ
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
ดูกล้องดูกล้องอ่ะซด
มันหันมุกไปหาดู
คือกล้องมันซูมได้
อ๋อซูมได้ออก
ครับ
ย่างไปหากล่องนะ
ชิม
จะมักซะเนาะ
เป็นยังไง
ว่าต้องถือตอนพีก็จะเหรอ
อร่อยค่ะ
นี่คืออาจารย์
สุดยอดค่ะรสนัวดีม
รสนัวอะไรของอาจารย์ยิ่งซื้อด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วอาจารย์คะแล้วเอาไปไว้อย่างนั้นเขาก็คิดเดียดตาย ใครจะไปกินต่อ
ขอโทษค่ะ
นี่คืออาจารย์ผม เป็นยังไงครับอาจารย์
รบกวนทีมงานเอาถ้ามีไปฆ่าเชื้อด้วยนะครับ
เป็นไงครับอาจารย์หลังจากได้ชิมแล้วได้ชิม
เราปิด
ปลาร้านุ๊กปายที่เขากำลังฮือฮาแล้วเขากำลังขายดิบขายดีเลยช่วงนี้
อร่อยมากค่ะ คืออยากบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือยังไม่ได้ชิม คุณจะเสียใจแน่นอนค่ะว่าน้ำปลาร้านี่นัวมาก กินกับอะไรก็อร่อยค่ะลองไปตะวันมาดูดิ
ขายแล้วขายให้
ต้องเข้าแล้วนะนี่
ตะวันอีกแล้วเหรอ
อันนี้ต้องเข้าแล้วนะ
มึงขายสองยี่ห้อแล้วนะ
ผู้บริหารนะครับตะวันด้วยนะครับทางเราพูดไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าปีหน้านะครับตะวันจะเข้านะครับ
ผมกำลังจะบอก พวกพี่น่าจะเคยดูนะช่องสแต็กแดกตับ
อันนี้
ซุปเปอร์สแต็กซุปเปอร์สแต็ก
เพื่อสแต็ก
กินดิบๆกันนั่นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้พี่เคยดูพี่เคยดู
แต่อาจารย์ผมแต่อาจารย์ผมคุณรู้ไหม
เป็นยังไงครับ
ไม่กินครับ
ลงไปเลย
เขาไม่กินปลา
กินไก่ เอาละ
แต่เขาชอบกินหนัง
เดี๋ยวพี่ปิดประตูห้องน้ำให้ดีนะ
เขาชอบ เอางี้แล้วกันไหนๆก็มาสิงห์มิวสิกแล้วผมพาอาจารย์ผมมาแล้ว มาเพื่อปลาร้าน้ำปลาร้าตานุ๊กปาย ให้เขากินนิดนึง
ไปกินนิดนึง
ต้มก่อนดีไหม
เอาแค่ลิ้นแต่
เอาต้มก่อนดีไหม
มัน นี่อาจารย์ชอบถ่อมตัว
ต้มก่อนซะ ต้มก่อนซะ ต้มก่อน
อาจารย์คนชอบถ่อมตัว
ใช่ใช่อาจารย์เราน่าจะเกรงใจทางรายการ
เกรงใจทางรายการ
จะอุจจาตาอะไร
ใช่เพราะว่า
ให้ FC ได้เห็น
เพราะรายการเรามันทำสุกไปแล้วไง
แต่ปกติเห็นเขาลากกินในห้องน้ำบ่อย
กินครับเขาชอบกินอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้เลย
อะไรพี่
กินดา
กิน
ดา
ครับ
จอจานหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจอจาน
สวยมาใส่ของเขา
ครับ
เอานี่ถ้วยไอ้เตรียมมาให้เราเนี่ยเอามาใส่
สุดท้ายบอกหน่อยสิว่าอาหารเนี่ยน่าจะขายดีไหมถ้าใส่น้ำปลาร้าลงไป
ยังไงมันรสชาติมันยังไง
รสชาติอร่อย
เอาพูดออกมาจากใจเลยนะ
อร่อยจริงๆครับนี่ครับผมน้ำปลาร้านุ๊กปายนะคะ ใครที่ยังไม่กินนะคะ
รีบไปหามากินนะ
ใครที่ยังไม่กินนะคะคุณจะเสียดายมากเพราะว่าโคตรนัวเลย ก็ใส่อะไรก็อร่อยค่ะ กินกับตะวันก็อร่อยก็บอกแล้วเดี๋ยวตะวัน
เขาอีกแล้ว
เดี๋ยวตะวันเข้าอีกนะคะ มาค่ะมาค่ะไปน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าค่ะ
นี่ครับคือ อาจารย์ผมบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่หูหนวก
เขาต้องเตือนสติอยู่ตลอด
จะชอบพูดต้องเตือนสติอยู่ตลอดเวลาเขาชอบพูดแรงไง
เดี๋ยวขอได้เน้นทางบ้านให้ทางบ้านได้ฟังด้วย
นี่ จริงๆทางบ้านจะคิดว่าเจ็บนะ
แต่จริงๆเราตกเป็น
ตกเป็นครับถ้าเกิดตกเนี้ยนี่เจ็บ
เจ็บไหนพี่ตกไงนะ
อย่าเลยแต่ตกเนี่ยมันต้องสมมติลงมาในตก แต่ถ้าตกปั๊บนี่ เสียงดังแต่ไม่เจ็บอันนี้
อยากลอง
อันนี้คือเจ็บนะ
อันนี้คือเจ็บ
นี่เจ็บเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บต้องลองใหม่
ครับไม่ทีนี้เอาแบบไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นไปอย่างเงี้ยดูนะ นี่ไม่อันนี้ไม่เจ็บ
เพราะเสียงมันเงียบ
ครับเสียงเงียบ
มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ใช่ถ้าเสียงดังเพี้ยเนี่ยคือเจ็บ มันเป็นทฤษฎีเรื่องเสียงอยู่แล้ว
สายตาอาจารย์ทำไม
ใช่ไหม
จริงๆผมอยู่กับอาจารย์ทุกวัน
ไม่ได้กับหนึ่งทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะ
เขาตบ เขาบอกว่าถ้าตบดังเพี้ยเนี่ยคือจะเจ็บ
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่เจ็บ
คือ แสดงว่ามันมี
งั้นก็เล็กมาเดี๋ยวพี่จะลองให้ดู
คืออาจารย์หูไม่ค่อยดีนะครับอาจารย์หูไม่ค่อยดี
แล้วทีนี้ผมต้องขอตัวแล้วนะเพราะว่าอาจารย์ผมจะต้องบินไปสวิตเซอร์แลนด์ต่อ
โอเค
ไปชิมให้กับกุ๊กนาวาริตะ
ไม่เอาไก่ดิบไปกินด้วยนะครับ
เขาถ่อมตัว
ไม่กินไม่
ปกติลากไปนะครับ
ปลาร้าค่ะปลาร้า
ปลาร้าอะไรครับ
ตาลูกปลาย
นี่ โอเคครับ
อาจารย์สั่งลาพิธีกร
ก็ทางบ้านหน่อย
ขอบคุณนะคะทุกคนที่อุดหนุนไปแล้วนะคะ ก็ ทั้งหมดแล้วก็มาอุดหนุนอีกได้นะคะ มีเยอะแยะนะคะ เป็นโรงงานเลยนะคะ โอ้ย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับน้องโต้งครับ
ขอบคุณครับ
น้องโต้งอย่าลืมชวนพรีเซนเตอร์อีกคนนึงมาด้วยนะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูน้องปายทำเมนูมาม่า
เอาก็ขอบคุณอันนั้นก่อนสิ
อ้าวเดี๋ยว ก็จะเชิญปายมาชิมใหม่ส้มตำไง
ปายมาชิมส้มตำ
น้องไปทำน้ำแบบนั้น
มา
พี่เองพี่ตำเอง
ใครลำอ่ะ มันเผ็ดไหม
พี่
มันกินเผ็ดไม่ได้นะ
เอาไปกินหน่อยไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไร งั้นก็ขอบคุณน้องบุษบาแล้วก็น้องออมดาววันนี้ที่มาแจมนะครับส้มตำอร่อยๆวันนี้นะครับขอบคุณครับมาเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปน้องปายกับเจ๊ออนครับช่วยกันทำยำมาม่าแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ตากล้องเอาไปกินกันครับอร่อยโอ้โห
กินส้มตำอ่ะ
ตัวแซมไม่ใช่
ครับสองห่อครับสองห่อใส่เลยครับ
ใส่ยังไงครับ มาม่าอยู่นั่นแหละ
ให้น้องทำเองให้น้องทำเอง
ให้มันทำเอง
เดี๋ยวไปพี่ขออนุญาตนิดนึงพี่จะไปเอา
อร่อยอ่ะ
ถึงไม่แล้ว
ติดด้วยเหรอ
ไม่ติดก็ได้ไม่บูมมีข้างบน
ได้อยู่สบายสบาย
เออเดี๋ยวไม่ตัวนั้นอยู่นะครับ
อะไรครับเอาอะไรครับคุณพุทธเข้ามาคุณคิดถึงผมหรือเปล่าหรือยังไงครับคุณนอนครับ
เอาไปเอาไหมคะเอาผ้าไหมคะ
สบายสบายครับ
เอาแล้วก็เป็นเชฟแบบสบายสบายชิวๆสายชิวครับ
เราจะยำมาม่าใส่ครกเดี๋ยวผมจะเป็นคนลวก
ไหวไหวล่างไปละโคกกันนะ
ยังไม่ล้าง
ไปป๊อปจัดการหลังบ้าน เอาละครับตอนนี้มา
เราจะยำมาม่าแบบอีสานใส่ครกนะคะ
ใส่อันนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
สบายสบาย
อย่าลืมปรุงรสด้วยทุกครั้งด้วยน้ำปลาร้าตา
ลูกไป
ถูกต้องครับผม
ตำมาม่าได้ไหมอ่ะ
ได้หมดแล้วแต่คุณจะทำเนรมิตขึ้นมาครับ
ได้หมด ไม่มันจะทำมาม่าหรือตำมาม่า ไม่รู้ ตำก็ได้ตำก็ได้ สบายสบาย
ขออนุญาตฝากร้านค่ะมีเก็บเงินปลายทางค่ะอัศวินมาแล้ว
ใส่อะไรอีกไหม
น้อง
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
น้องมาม่า
นี่ตัวนี้ใส่ต้มปลาอร่อยนะ
ได้เดี๋ยวน้องปายทำเสร็จเดี๋ยวจะเรียกน้องนุ๊กมาชิมนะครับใจเย็นนะครับให้น้องปายทำก่อนนะครับ
ยำมาม่านะคะ ปลายลวกเห็นมาด้วย
แม่ลูกน่ารักมากค่ะ ไอเดียพี่นันสวัสดีครับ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 อยู่น่ารักใคร
เราจะยำแบบว่ายำใส่โคกนะคะทุกคน
นะครับวันนี้มาดูน้องปาย จริงๆพี่ก็เห็นแต่ปายแบบกลับไปถึงบ้านแล้วก็ทำกับข้าวนะ
ใช่มันทำกับข้าวเก่งมาก
คือเขาจริงๆเขาทำข้าวเป็นอยู่แล้วนะ
โอ้ ก็เร็วอ่ะ
ผู้ช่วยของเรา
ลูกเห็ดด้วย
ช่วยนะช่วยนะ
ไปลูกเห็ดด้วยเอา
ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีอุปกรณ์เรา มันเป็นเทปแรกนะครับ ติดขัดสักหน่อยนะครับ
จะหกระฉุกนิดนึง
มมี
ครับมีครับมีครับอย่างนี้ครับ
ครับเสร็จแล้ว
ไปอย่าพึ่งเอาหนูเอาเลยลูกใส่พริก
ใส่พริกพริกทำเขาตำแล้ว
เอาเยอะไหม
ตำแล้ว
เอาพริกใส่กระเทียมไหม
พริกกระเทียมไหมหรือว่าพริก
พริกกระเทียมพริกกระเทียม
เยอะไหม
แกกินเผ็ดไหม
ไปเลย ใส่อะไรอีกครับ
แล้วนะคะทุกคน
ใส่อะไรอีกครับ
ก็ ใส่รสดี
หาเนี่ยไม่มีนะ
ใส่อะไร ใส่นี่ไง ใส่ผงนัว
โอ้ผงนัวตัวนี้
ใส่เยอะไหมปลายใส่เยอะไหม
ใส่ลงไปเลย
อุ้ยใส่หลายหลายอร่อย จริงๆเราไม่ต้องใส่เยอะนะก็ได้นะเพราะว่า
เราจะน้ำปลาร้าตาปลาอยู่แล้ว
ปัจจัยหลัก
เราไม่ต้องใส่เยอะ
ใส่อะไรครับ
ใส่พอให้ชินลิ้นเราเฉยรสชาติคนไทย
น้ำปลาร้าเลยใส่น้ำปลาร้าไป
แปลกลิ้นเด้
เยอะไหม
เหมือนเราไปกินอาหารต่างประเทศอย่างเงี้ย เขาก็กินได้สิวะ มันคือบ้านเขาดิแต่ว่าเขามาแบบนั้น
ใช่ครับ
คล้ายๆกันคนไทยอาจจะติดรสเครื่องปรุงรสต่าง
ๆเอามะนาวมาใส่ไป
ก็ต้องใส่พอเป็นกิมมิค
มะนาวหั่น
มะเขือเทศนะคะ
เขียงเขียงโอ้เขียง
ขนมมือวันนั่น
เขียงเขียง
มะเขือเทศ
ครับ อันนี้ก็ไหว้แบบเขา ซ้อมกันมาแล้ว
เชื่อฟังผัวไงผัวบอกอะไรก็ทำตามทำตาม เราก็จะยำนะคะใส่อันนี้นะใส่ลงไปอย่างนี้ อันนี้น้ำขามเปียก
ให้กำลังใจเขาอยู่ข้างหลังนะฮะ
น้ำมะนาวน้ำปลาครับ
เอามะนาวจากที่มือผมเองครับ
พอยังผักลวกกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบ
กรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบนะครับ
ลูกนึงพอไหมเนี่ย
อ๋อ
เอาอีก
ไปชอบเปรี้ยวไหม หนูชอบเปรี้ยวไหมล่ะรู้ใครว่าหนูใครว่าหนูบอกแม่
หนูก็ไม่ชอบกินเปรี้ยวแม่ โอ้น่ารักจังเลย
เซ็ตเสียกูอีก
เค็ม
อร่อยไปอร่อย
ใส่ยัง
ใส่เลยอ้าว คนคนคน
มันเป็นคำแบบคำว่ามันเป็นคำแบบอะไร
คือแบบว่ากึ่งอร่อยกับไม่อร่อย
คุณโอไปเชิญคุณนุ๊กมาชิมสิ ไปเสร็จแล้ว
เชิญนะครับเชิญ
อะไรไหม
จะให้น้องนุ๊กมาชิมนะครับ
เผ็ดมากไอ้นุ๊กกินเผ็ดไม่ได้
น้ำปลาร้าใส่ยังน้ำปลาร้าหน่อย
ไปแล้ว
ใส่แล้ว
อ๋อใส่
ขออนุญาตใช้มือล้างแล้ว
หน่อยใส่นิดหน่อยนะครับ แต่ยกครกมาใส่กล้องนี้รสชาติเป็นยังไง
ยกครกมาใส่กล้องยกกล้องมาใส่ครก
ยกครกมาใส่กล้อง นี่นะครับผม
เมนูอะไร
ชิมดิปลายชิมก่อน
ทำไมมีหอมด้วยอ่ะ
ใส่เข้าไปให้มันหลายๆเครื่อง เห็ดอยู่ไหนคะเห็ดอ่ะ
เนี่ยครับวิญญาณเห็ด
นี่นะครับผมชีวิตผมที่ผ่านมา 20 กว่าปีก็มีเขาคอยทำอาหารให้กินดูแลอย่างนี้ผมเลยไม่ค่อยทำอาหารเป็นไงเพราะเขาเวลาผมจะเข้าครัวปุ๊บเจ้าจะบอกอย่าหยุดเดี๋ยวนี้เลย ผมก็เลยแล้วไม่เป็นไร ไม่ทำก็ได้
ยังว่าแหละวันไหนที่พี่ออนไม่ทำพี่สิงห์ก็ออกไปยิงด้านนอก
มาจานมาไป
มีก็มีบ้าง
นะคะทุกคน
บ่ เป็นว่ายอมเหนื่อยดีกว่ายอมเสี่ยงนะครับ
ใช่
เราลืมใส่น้ำตาลหรือเปล่า
พอแล้วไป ยำอะไรจะหวานน่ะแกจะเอาหวานเหรอพอแล้วมีความหวานเหรอ
กินไม่หวาน
เอ้า
กินรอกินอยู่นี่
ให้เจ้าของมันเกิดกินก่อนนะคะ
โอ้ถึงไม่ลูกมันอยากอ่ะมันเลยมายืนหาเลยเหรอ
มาทาน
โอ้ สีสันสดใสนะครับ น่าทานมากครับ
เป็นสีสันนะคะทุกคน เอาไปให้คนชิมค่ะ
เชิญพี่วีก่อนก็ได้ครับ
เชิญพี่วีก่อนค่ะ พี่วีแกชอบยำมาม่า
เดี๋ยว เขาให้นุ๊กมาชิม
เอ้าแล้วมันอยู่ไหนล่ะ
กำลังมา
ให้พี่นิก
ตามหน่อยตามหน่อย
พี่วีก่อนก็ได้มั้ง
ให้เดี๋ยวไม่ให้นุ๊กชิมก่อน
มันเกิดพี่วีนะวันนี้เนี่ย
พี่ชิมหลายเมนูแล้ว
ทำไมค้าง
เดี๋ยว พอชิมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่กินต่อเลย
ไปล้างมือไปเลย
ไปทำเมนูง่ายมาก
ดีแล้ว
คุณป้อมมงคลไปดูที่คุณนุ๊กมาง่ายไหม
ได้ครับได้ครับ
นะครับเราจะได้กะเกณฑ์เวลาถูก หรือว่าอีกสักเมนูไหมคุณออนตำส้มตำให้หน่อยสิ
ได้มา
ใช้พวกเดิมนะครับเดี๋ยวเมนูมาดูฝีมือเจ๊ออนส้มตำอร่อยมาก ระหว่างรอน้องนุ๊กมานะครับ
จะตำให้ดูนะคะ
เจ๊ออนผมก็ติดตำมุงแซ่บที่ดีดิ
โอ้ย
เล่าความเป็นไปเป็นมาของปลาร้าเจ้านี้กับความผูกพันกับก่อนมันมีความผูกพันกันมาก่อนยังไง
คือปลาร้าเจ้าเนี้ยเป็นปลาร้าที่รู้จักกันแบบว่าในหมู่บ้าน แล้ว หมู่บ้านที่พี่อยู่อ่ะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่า เหมือนคล้ายๆว่าพี่คนที่ทำปลาร้าเนี่ยแก รู้จักกับคนในหมู่บ้านแหละเนาะ
หันเมืองไผ่ด้วย
หันดูสิงเผื่อสิงจะมายืน
ได้
เสร็จแล้วคราวนี้กล้องไหนคะ กล้องนั้นเหรอ
หันไป
แล้ว พี่เขาก็คือน้ำปลาร้าเนี่ยปกติพี่เขาจะขายแบบเป็นตวง เป็นตวงนะคะทุกคนแบบเป็นปี๊บเป็นปี๊บแล้วก็ให้แม่ค้าไปต้มอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วพี่เขาก็เลยคิดสูตรสำหรับ ขายให้แม่ค้าส้มตำเลย แม่ค้าส้มตำในขอนแก่นอ่ะส่วนมาก เกือบ 80% อ่ะจะไปรับปลาร้าแกจะมีเป็นชุดเลยปลาร้า2 ถุงแล้วก็เป็นเครื่องต่างๆเอาไว้ให้ต้ม แล้วแต่ว่าคุณจะไปประยุกต์ใส่บางคนก็ใส่ใบมอนบางคนก็ใส่สับปะรดแล้วแต่คุณจะไปประยุกต์แต่ว่าเขาจะมีสูตรไว้ให้แม่ค้าส้มตำเลยอยู่ที่หน้าบ้านนะอยู่ที่หน้าร้าน คือเรื่องลือเรื่องชื่อมากในปลาร้าส้มตำ
แม่ประกาศใช่ไหม
แม่ประกาศใช่แล้วพี่เขาก็อันนี้เป็นมาหลายสิบปีละแล้วพี่เขาก็เริ่มทำเป็นปลาร้าขวดแม่ประกาศนี่แหละเพราะว่าเหมือน การปรับกลยุทธ์ในการขายเนาะ
เอารับรอบรัดเลย
เอารอบรัดคือ
เห็นให้ผมพาไปตลาดตี 4 ตี 5ไปซื้ออะไร
ปลาร้า
ไปซื้อมาทำอะไร
ปลาร้ามาต้มแต่ปลาร้าที่ต้มอ่ะต้องกินหมดเลยแบบเหมือนปลาร้าที่ขายคือเป็นปลาร้าสุกแต่ว่าต้องกินหมดเลยใน
วัน
ในแบบคือเหมือนขายของก็ขายให้หมดเลยใน 2-3 วันอ่ะไม่ให้ค้างนาน ก็แค่นั้นแหละก็พี่ก็ไปซื้อประมาณตี 4ให้พี่สิงห์พาไปซื้อ
เอาเป็นว่ามีความผูกพันกับน้ำปลาร้าเจ้านี้มากๆ
ทำไมเจ๊อ่อนมาเนี่ยเหมือนกับมาด่าคนอยู่เรื่อย
ตั้งแต่เขายังไม่ได้ผลิตใส่ขวดจนปัจจุบันเขาผลิตใส่ขวด
เขาผลิตใส่ขวด
อร่อยมากนะครับเจ๊อ่อนก็
แล้วมามันทำกวนอย่างนี้แหละ
เจ๊อ่อนก็แบบ
มาชิมดิของป้า
ใช้บริการประจำนะครับ
เอ้าอยู่ไหนล่ะนี่ไงชิมให้หน่อยของ
จนมีวันหนึ่งครับลูกสาวของทางโรงงานแม่ประกาศเป็น FC นุ๊กปายครับเข้ามาหาแล้วก็พูดคุย
ไม่ทำเลย
ใช่
ก็เลยบอกว่าเป็น
กับฉันนี่แหละ
เจ้าของปลาร้าแม่ประกาศผมก็เลยตกลงเลยเพราะว่าเจ๊ออน confirm ว่าอร่อยมาก
ใช่ไม่รู้หรอกพี่สิงห์ก็เลยว่าพี่สิงห์ก็เลยเรียกออนมานี่อย่างเงี้ยพี่สิงห์ก็ยังไม่บอกนะว่าใครจะมาทำให้ พอเรียกปุ๊บออนจำปลาร้าเจ้านี้ไหมจำได้เคยไปซื้อกับน้องเขา มีน้องคนนึงเนาะเฝ้าหน้าร้านแล้วก็ขายของ เอ้า น้องคนนี้ก็เลยเอ้าเขามีปลาร้าอยู่นะสิงห์เออใช่เขาจะมาทำปลาร้านุ๊กปาย แล้วพี่เขาก็เลยแบบว่าใส่ใจมากคือพี่เขาคิดสูตรขึ้นมาใหม่อีกคราวนี้
ไม่ใช่
เพื่อเป็นแบบเป็นกลางๆอ่ะให้ใส่อาหารได้ด้วย
โอเคดูน้องนุ๊กชิม น้องปายไปภารกิจแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วไปรับช่อต่อแล้วทิ้งไว้ให้น้องนุ๊กมาชิม
ไม่เผ็ดหรอกฉันใส่พริกหน่อยเดียว เอาจริง
เดี๋ยวจริงๆนะ ตอบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ให้ตอบแบบหน้ากล้องหรือหลังกล้อง
หน้ากล้องหน้ากล้อง
หน้ากล้อง
หน้ากล้อง
มันกลมกล่อมมากไม่ว่าจะเป็น ไม่เค็มเกินไปแล้วก็มีน้ำตาลนิดๆนิดๆแล้วก็คือมันมีความอร่อยความนัวของ น้ำปลาร้าตาลูกป่าย
เอา
ไล่ดับไล่ดับ
คัด
โอ้โคตรเค็มเลย
เอ้าทำไมไล่ดับอ่ะ
พอพูดถึงว่าหลังกล้องเลย
ค่ะ
ใจหมด
เอาหลังกล้องนะ
คัด
โคตรเค็มเลย
จริงเหรอ เค็มจริงเหรอ
พี่ออนชอบเค็มเหรอ
ไม่รู้อ่ะใส่ไปให้
ไม่พอดีพอดีอยู่พอดีอยู่พูดเล่นไม่เฉย
มึงอย่ามาเดาคุณกินดูสิ
อร่อยแล้วกับไงเห็ดไหมกับไปป่ายไหม
ถ้าถามหน่อยถามหน่อยอ่ะมาผมชิมแล้วเนาะ อันนี้ถามหน่อยว่า รักผัวมากไหม
เดี๋ยวเลยมา
อะไรเนี่ย
รักมากไหมคนเนี้ย รักมากไหม
มันไม่ใช่รายการวันนี้ที่หลบไป
คุณครับ
ใช่ไหม ดูมันบอกว่าดูมันกินอีกอะ
เรือ
หิวของเลย
มันเค็มเส้น
ใครเป็นคนตำพริกครับ
นุ๊กเอ้ยปายเป็นคนเทพริกใส่
แล้วปายเขารู้ไหมว่าผมจะไปชิม
รู้
เขารู้ใจผมว่า
ใช่เขาก็เลยไม่ใส่พริกเยอะ
เพราะผมไม่กินเผ็ด
สุดยอด
ใช่ทำข้าวผมกินอยู่หลายครั้งอยู่ ก็อร่อยก็ผ่านนานแต่เป็นแมงของรู้ได้เยอะนะ
ได้ วันนี้ขออภัยนะครับน้องๆติดภารกิจก็เลยให้แวะมาสร้างสีสันนิดๆหน่อยนะครับ
จริงๆอ่ะชอบในการไลฟ์แบบนี้มันฟรีสไตล์ดีผมชอบมาก
โอเค
โอ้ ตอบหลังกล้องนะโคตรเก่งเลย ไม่ มัน
เค็มมาก
เค็มกับเส้นใช่ครับ
อาเจ๊ออนตำส้มตำเลยเมนูปิดท้ายส้มตำเจ๊ออน
โอ้ทำไมฉัน
วันนี้ขอบคุณน้องนกแล้วก็น้องปายมาก
รักเมียไหมรักเมียมากไหม
มันไม่ใช่รายการนี้ที่
เมื่อคืนน่ะดูเล่น Free Fire แพ้กูอะเจอกูยิงลากหัวร้องไห้แหม ร้องไห้แหมน้อง ยังมาบอกยังมาบอก
คือแบบอยากได้ feel ในการเจ๊ออนตำใช่ไหม อ่ะพี่สิงห์โอบเนี้ย
โอบ
ไม่ รู้สึกว่าเสียงมีอะไรไปแบบโอ้แม่หางก็เราเลย โอเคครับขอบคุณพี่ออนครับ
โอเคครับขอบคุณน้อง
FC ทุกคนครับผม
เดี๋ยวรับต่อเมนูปิดท้ายแล้วครับพี่ FC